สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันจะพ่อมาแล้วพี่น้องครับนะครับคลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา เบิ่งบรรยากาศว่านแหนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นสิได้กันบ่พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ อยู่สาหน้าโคก สาเต่าท่านนะครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนผู้ใดจมว่าฮ้อนฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พาแม่ป้าพ่อลุงเอ้ยอ้ายลูกหลาน พากันมาเล่นน้ำ คุณเอเล่นี่ครับพี่น้อง บ้อนบึบบับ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 ป่านะครับพี่น้องลูกหลานเด่นหลนเต็มเถียงหน้าอยู่ พากันจมว่าฮ้อนผมได้พาว่าจะพา ไป พาพี่น้องครับไปเบิ่งก่อนนะครับว่าเพิ่นได้กันบ่นะครับเอา นะครับ โอ้โทษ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  โทษนะพี่น้องเขานะครับ น้ำกวด นะครับ โอ้นะครับไม่ใช่พ่อเราก็โยกสะดุ้ง โอ้ยไม่ใช่พ่อเราโยกสะดุ้ง <laughs> นี่ เพิ่นได้ปลากันบ่นี่ครับ เออ โอ้ ถือหัวเถ่าแก่น้อยแล้ว พากันมาเอาป่านะครับ พี่น้องอยู่สาหน้าโคกนะครับ
มามา มาเล่นน้
นะครับ มีพ่อว่ามาเล่นน้ำพี่น้องนะครับฮ้อนหลายนะครับก้อนสีไปล่ำ ก้อนสีไปล่องไปล่ำผ้าพี่น้องเข้ามาเอาปูเอาปลา ไปซับเนี่ย <laughs> สั่นไม่ย่อว่าเอา พาพี่น้องไปเบิ่งสักก่อนนะครับ พี่น้องฮ้อนฮ้อนนะครับ วิธีคลายร้อนนะครับ พี่น้องวิธีคลายร้อน เอาแล้วมีพ่อยกสะดุ้งแล้ว ปลาตัวปลาซิว พี่น้องเห็นบ่ปลาซิวนะครับ พี่น้องอยู่สาหน้า สาหน้าโคก
ำก่อนสิไปยก
เนี่ย <laughs> พากันว่าอย่างเงี้ย
ก่อนสิไปจับหัวหยามืออื่นน่ะ
ก็ ทำหัวเนี่ย ได้ปลาดุกตัวหนึ่งสาหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
แล้วมาเค็ก
ตู้ตู้แหล่ละอ้อยหมูมาอยู่นี่
บ่แม่นดอก
โมเมนต์
บ่แม่นสิไปไส
<laughs> ผมตัวหมู ผมมานอนเฝ้าอยู่นะปลาบอนหลายหลายว่าซั่น
บ่หมู่มาเล่นน้ำอ่ะ
นี่นะมันจมมาห่อนแท้ว่าซั่น
ก็ได้ได้หยุด
ล่มพี่น้องล่มล่มล่มครับโอ้ย เอาไปเบิ่ง เพิ่นสอนอีกุ้ง แข้งอีกุ้งได้หอยได้ปูได้ปลาโอ้ยนะพี่น้องปลาดล่มเลยพี่น้อง มีพ่อนี่เออโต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  ปลา มันง้อมมันง้อมมันง้อม ปลาง้อมพี่น้องนี่ครับ
เอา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 
ฝีมือแม่ลำเภาล้วนๆนะครับพี่น้อง ปลากุ้ง เอาแก้หน่อย เอาแก้หน่อย
วิ่งมาบ่ได้นะ
สวัสดี
ใส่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  บ่ได้ใส่เอง
ตัดไว้แล้วแล้วพากันมาเบิ่ง ปูป่าอยู่หนองสาอยู่หน้าโคก
โอ้ยผู้ใดรักป่าคอย คือแล้วแล้วมีป่าใหญ่
มีแต่กุ้ง
ได้อยู่กุ้ง
อีกุ้งอีอีก็อีกุ้งนะครับพี่น้องอีกุ้งพอได้อยู่ได้กินอยู่
กุ้ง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 
โอ้แก้วเนาะแก้วใส่มะขามเปียกนะครับ
แมน ยกเอาปลาซิวตัว
ยกปลาซิวเปียกนะครับ
ปลาใหญ่มันยัง
มากับแม่ป้าพ่อลุงกับลูกกับหลานพากันมาเล่นมันฮ้อนนะครับพี่น้อง พากันมาคลายร้อนกัน ยกเบิ่งดูไหม แตกสวด
โอ้ยหน่อยบ่สวดจากเม็ดเด้อ
โอ้ยลองไปลองมาได้
แตกสู้
ลองไปลองมาได้หอยตัวนึง
ไม่ยากว่าเด็กหอยตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง
ลองไปลองมาได้หอย
ลองไปลองมาได้หอยตัวนึง
สาเต่าทาน
จะน้อย จะน้อยสิวานเส้น
เขามือเต้ได้ปลานี่
วานที่กุ้งใส่ ตับ
ตำหูอืม นี่ครับพี่น้องลมเย็นดีดีแต่ว่าหันห้อนเอานะครับพี่น้องห้อนเอา ปลาเสี่ยม
เสียม
ได้เบิ่งไหมเป็นตรงได้ปลาเสี่ยม
ปลาเสียมปลาเสียมปลาเสียม
อันนี้ฝีมือไม่ใช่พ่อพี่น้อง
งม
งมโอ้ยเราสอนกุ้ง
งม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 
พักกันสอนกุ้งนะครับพี่น้องอยู่สาหน้าโคกวิธีคลายร้อนนะครับ
ว่าจะไปซื้ออ่างบ่ซื้อหรอก
บ่ซื้อหรอกมาเล่นสาอนุดาตนี่ละ
มันแซ่อยู่นี่ล่ะ
มาเล่นสาอนุดาต
แซ่อนุดาต
สาอนุดาต กุ้งใช่ไหม
สวนน้ำมันก็ได้จ้างเขา
กุ้ง
หลายนะครับพี่น้องหลายนะครับกุ้ง
กุ้งหลายๆยายน้อยเราว่าเราซื้อมาปล่อยซะโอ้ปล่อยกระสังเด้อ
เอามือซ้าขึ้นซื้อก็ได้ อืมมี
คันไปสวนน้ำมันก็ได้จ้างเขานี่ละ
หยังกระซ้ำหยังกระตาม สนามเลยไป
นี่ของ
จ้างเขานะครับ
ของพี่ส่งไปบัญชี
ผมมาเหียผมมาเหียผมมันทางนะครับได้ปลาดุกตัวหนึ่ง
เปิดเดี๋ยวนี่ปู
ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง
เนี่ยปะทิวขันคนมาหิมด้านหลังนั่นอยู่นี่เนาะ
เนี่ยไปใส่เบิดบัดนี่
ฮู้
โอ้
นั่น
ยมันอยากเขากล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่เนาะ ศูนย์เนี่ยวะ ศูนย์ศูนย์เนี่ย ได้บ่ไม่เจ้าอันนี้อันนี้อันนี้ของไม่เจ้าไม่เจ้านี่
บัว นี่เด้
ป้าจะว่าบ่ได้เถอะ
จ้า
อืมมาทน
นี่บ่ได้นี่มาบ่ได้นี่บ่ได้
อืม
ถ้าได้มันเยอะกว่านี้
<laughs> ฮือฮือขี้ตะโลกนี่ไหมเอา ปลาซิวเอาอีกุ้งพอได้ปน นะครับ
ได้ประมาณนี้แต่มันหุ้งจังไงอ่ะ
บ่ได้ปลาโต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  กุ้ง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 
ผู้ใดก็ว่าฮ้อนฮ้อนในภาพมาเล่นน้ำ
กุ้งมันง้อมฟังตัวนี้
กลุ่มมันง่อมฟัง
ห้อนห้อนทับหญ้าไปแล้วจนหยุดเนาะ
นั่นน่ะกุ้งมันง้อมฟัง
เอ๊ะ
ทับหญ้าเท่าแก้ไปแล้วจนหยุดปะ
กลุ่มนี้ เอ๊ะพากันมาเล่นน้ำมีสาหน้าโคก
เห็นน้ำอยู่ตาเธอน่ะย่านทานไอ้ดำอยู่
นะครับพี่น้อง เอ๊ะ อาจารย์ไอ้ดำอยู่
ย่านทานไอ้ดำอยู่ไอ้มา หมดทาน
เอ้าอาจจะแจ้งเนี่ยบ่แจ้งเนี่ย ผู้ไทยก็มืดเนี่ยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเพราะโทรศัพท์
ทายกับตาเมื่อตามั่ว
มันร้อนมันร้อน นะครับมันร้อน
ทายกับหนาเมื่อตามั่วไปแล้วละ
<laughs>
ไปตามไป
มาเล่นน้ำเย็นๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเหือออกมาแล้วพี่น้องหมู่บ้านผมมาอั่นนอนเล่นอยู่นี่ผมเห็นปลาบ่อนบุบบับบุบบับบุบบับ
อีที่ขายร้อนบ่ได้ใส่เสียเงินเนาะ
ผมเลยอั่น ส่วนนั่นแม่ลำเภา ส่วนนั่นป้าส่วนปลาเย้ามานี่ครับ
ที่ขายร้อนแหละบ่ได้เสียเงินนะ
นี่แน
บ่อนส่วนซื้อเด้
่
ตั๋วพร้อม วางแผนเอาไว้สิสูบน้ำใส่อ้อยให้เพิ่นมาหื้อขี้ตะโลกออกซอย
เพิ่นมันคือจอกซอยมันจะค่อยบ่ได้เสีย
มาหื้อจอกซอย
ต้องไปอัดทอกกระบอก
ตั๋ว ตั๋วเฒ่าแก่น้อยตั๋วตู้แหล่บ่แม่นเฒ่าแก่น้อยเด้เฒ่าแก่กลางเฒ่าแก่น้อยน้อยกว่านี้อีก เฒ่าแก่น้อยน้อยกว่านี้ <laughs> นี่ครับ
ไอ้จี้มันแก่น้อยอยู่บ่ดื้อบ่เป็นแล้ว
เอ้อ บ่เป็นแล้วเซาเป็นแล้ว
บ่เป็นแล้ว
ผู้ให้หลายหม้อหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับหม้อหนึ่งแล้ว เจ้าน้อยก็เริ่ม
หมอหนึ่งแหละได้ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
เจ็ด
<laughs> นะครับ
เจ็ดตัวให้นะสงสาร
ความสุขบรรยากาศครอบครัวนะครับ พี่น้องนะครับ เนี่ยก็ <laughs> เอาแม่ยังจองเจ้าโอ้โธ่ปากกี้เดือด
กระเลิดปะกระเล
บางิกเลิดว่าซั่นมีพ่อว่า
ด
อยู่สาหน้าโคกนะครับ พี่น้องเพิ่นมาลักกิน
หาเมียก็ตัวตัวนี้
เว้าร้อนๆจังซี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นมาลอยวานเอาไปกินเบิด
หลายป่าตะกี้
ปูปลาหน้าเหนียวหลายคักแต่ว่าเจ้าของมีเวลา ปีนี้มีเวลาได้พากันมาเบิ่งนะครับ
ลาของแท้
ของแท้นะครับ พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่
กินไฟกุ้ง
ได้กินกุ้งป่นกุ้งตำใส่มะขามเปียก
ลาของแท้ให้หมูให้พวกคนกินนะ
อืมพอได้อยู่ได้กินกันอยู่บ่เป็นหยังดอกผู้เพิ่นอยากนะเพิ่นค่อยกิน เพิ่นบ่ได้หาไปขายดอกเพิ่นหาไปกิน
โอ้เมา
อืมงมเอาว่าซั่นมีพ่อแล้วว่า
มันขึ้นมันมันง้อมฟังเนาะ
เจ้าของไม่ได้ซีเรียสขอแต่ได้เรียนน้ำก็พอละ
อืม แม่นเดี๋ยวน้ำขี้ตม <laughs> ว่าแต่ได้น้ำขี้ตม
ของขอแต่ได้น้ำติดตมลูกกลางกินไปได้อีกละ
เถิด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 
ไม่ไหนแม่
อีกุ้งยังวะ
คักไม่ใช่พ่อก็ขี้ตมนี่ นี่พ่อก็ขี้ตมนี่ก็ต่อแกหน่อยนี่คักขวดแล้ว
เออ แต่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 
ยายน้อยประกาศลงนอนยายน้อยขี่เด็ก
แต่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 
อืม
ขี่ตม
แต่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 อีกุ้งอีกุ้งอีกุ้งหลายๆหยาบๆอยู่
กุ้ง
เช้าไปสิหยาบหยาบอยู่
อืม อืม
ยายน้อยขี่เด็กขี่ตมยายน้อยประกาศลง
นี่ครับเอา ก่อนเราสิไปพ้อกันในช่วงเดือนเมษายนนะครับ พี่น้องฝากไว้นะครับคิวงานหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยศิลป์นะครับ พี่น้องพ้อกัน เริ่มจากวันที่เจ็ดพอวันที่ยี่สิบยี่สิบ นะครับ พี่น้องใกล้ไกลใช้ติดตามนะครับ นะครับใกล้ไกลใช้ติดตามกัน
หรือว่าติดติดตามทั้งเพจแม่ลำเภาก็ได้เด้อเพจแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลิน
โอ้ หรือว่าช่อง YouTube
แม่ลำเภาแม่ลำเภามีเพจอยู่
มีเพจยนต์บ่
แม่นเพจลำเภา
ช่อง YouTube เด้ช่อง YouTube เด้
ลำเภาตะลุวันเพจนะ
พาเพลิน
มันช่องกะลำเภาตะลุวันพาเพลิน้
โอ นะครับ
ติดตามทั้งเพจแม่ลำเภาก็ได้
ครับนะครับ ถ้าพี่น้องห้ามวนซื้อแล้วนะครับหาปุหาอยู่หากินนะครับหมานอยู่นะครับ พี่น้องบ่ได้ปลาไงขันควบนะครับพี่น้อง
บ่แม่นดอก
เอา <laughs> โมเมนต์ที่เขาแก่ <laughs> ไม่บอกร้อนครับ
แม่จะหักหน้ากันนะ
<laughs> เฒ่าแก่ว่าบ่เออเฒ่าแก่ปลาใหญ่ไว้อันเพีย
จะหักหน้ากันนะ
เอ่อธรรมศาสตร์เจ้าของบ่ได้ติ
ต้องไม่ได้เจ้าของก็บ่ได้
เหียห่างเหียห่าง
โอ้ตาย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 
งุ่ม
อีกุ้งเดี๋ยวหางมอีกุ้งไหนกุ้งหลายหลาย
งุ่มงุ่มอีกุ้งนี่ครับพี่น้องงุ่มเอ้ยกุ้ง
ปลาน้อยนะเขาก็
นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆนึง
บ่แม่นดอก
ลูกมัน
วางแผนเอาไว้แล้วให้เอื้อให้อ้ายให้น้องนุ่งให้ลูกหลานมาหื้อขีดตะโลกไม้ออกซอยสิสูบน้ำใส่อ้อย
โอ้ตาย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 
มักคักเนาะเผาเนาะเจ้านี่เนาะมักคักเกือกขี้ตมนี่ พี่น้องเคยเห็นตั้งแต่อันงัวควายเกือกตมพี่น้องเคยเห็นหมูเกือกตมบ่บัดนี้
หมูหอดมาแกตัว
เนี่ยเนาะ หมูเกือกตมพี่น้องนี่ครับ อ่ะยองนะครับ เย็นดีนะครับพี่น้อง
เย็นเนาะ
เย็นมันเย็น
แล้วว่าสิทาแป้งเข้าหน้าบ่นี่หึ
สร้างมันถอเป็นหยังดอกเอ้ยอ้ายน้องนุ่งฮักคือเก่าหั่นล่ะ
เอาไม่ตายว่าขอได้ไม่ไงคือเพื่อนอันไม่ไงคือประทานชื่อกันเนี่ยพี่บ่มึงเวลาท่าของ
เอ้ย
ยาก
อึบอึบอึบ
หมูเกียกตม <laughs> นะครับพี่น้อง
แต่อีกุ้งหลายหลายหลายอีหลีกุ้ง
อืม คือไปผู้ใดอยากก็มาสอนกินบ่ได้แพงดอกว่าแต่อยากว่าแต่อย่าเอาไปขาย ว่าแต่เอาไปกินบ่แพงดอก
แต่ว่าอย่าให้เห็น
แต่ว่าอย่าให้เห็น
กันได้เอาไปขายให้เนี่ย
แล้วกันได้เอาไปขายเนี่ย อยู่นี่บ่เคยแพงนะครับพี่น้องบ่เคยแพง
เอาไปขาย
แต่ว่าอย่าให้เห็นว่าซั่นมีพ่อว่าเอ้าแสดงว่าเพิ่นแพงอยู่ตัวซั่นนี่คันเว้าซ้ำนี่เอ้าขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเกียกตม
น้ำหอดบ้านรถ
นะครับเย็นๆนะครับบรรยากาศคลายร้อนในช่วงเดือนมีนาคมนะครับพี่น้องต่อเดือนเมษากรมอือทื่อเพิ่นก็ว่าฝนสิตก
จ้างเขา
เอ้าตกก็ตกบ่ตกก็ต้องตกนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
มาพอดี